สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิว Ducati Monster นะครับ เจ็ดเก้าห้า ปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถใสๆนะครับ ยางเต็มๆนะฮะ มาพร้อมกันล้มหน้านะครับ ดูถังกันครับ บอกแฮนด์แต่งนะครับ กันล้มพร้อมนะครับ เครื่องใสๆนะครับ ท่อแต่งนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ ยางเต็มนะครับ ดูถังฝั่งนี้นะครับ ส่องใกล้ๆให้เหมือนตาท่านมาชมเองเลยนะครับ ฝาเครื่องใสๆนะครับ ฟังคลิปเสียงครับ
รถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับ เดินเบานิ่งนะครับ เสียงท่อเล้าๆนะครับ โอเคนะครับ